กันนะคะ มีน้องๆมาร่วม
มาถึงงานบัวสวรรค์มินิมาราธอนแล้วครับ
ส่งนักกีฬา ระยะทาง 10 กิโลด้วย ให้กำลังใจ
นี่มี นักวิ่งมาด้วย
ดูนักกีฬาทุกท่านมุ่งมั่นที่จะวิ่งแล้วนะ
นักวิ่งง่วง
นี้กำลังจะปล่อยตัวรุ่น
ระยะทาง 10 กิโลใช่
10 กิโล
Fit and firm มาเต็มที่ อีก 5 นาทีเท่านั้นนะคะระยะทาง 10 กิโลที่เราจะเริ่ม
โอ้
ถือว่าเยอะมากนะ5
ระวัง
กิโล
นะคะ
5 กิโลเยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะเยอะมากๆเลยนะคะนักกีฬากิโลของเรานะคะ
ใช่ อ่า
ตอนนี้จะมี
สวัสดีค่ะ
พระอาจารย์เอด้วยนะคะ โอ้นักกีฬา
โหล้นหลามมากเลยนะนักวิ่งในรอบนี้รอบ 5 กิโล
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
โอ้
นักวิ่งของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีหลายช่วงอายุแต่ละคนถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะพี่
ใช่นะคะเยอะมากๆเลยนะคะ
แล้วก็มีศิษย์ปัจจุบันด้วยมีน้องๆนะครับมาร่วมวิ่ง
เจอแบบไม่ได้นัดหมาย
ผ่านไป 1 กิโลแล้วครับ
ดูเหงื่อดิ
ใช้เวลา
โลเดียว
11 นาที ดูนักวิ่ง แล้วนักวิ่งโลที่ 2
หยิบนิดนึงไหม สื่อสารมวลชนแล้วกินอยู่สื่อสารมวลชน ทำไมไม่อ้อมนู่นเลย
3 กิโลแล้วครับ นักวิ่งก็คงยังเดินอยู่
3 โลแล้วจ้า
เงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้ขอบคุณมากครับ อีก5 กิโลผอมแล้ว เยี่ยมึงก็วิ่ง เอาขา action เร็ววิ่งเร็ว action เอาเข้ากล้องเอาเร็วเร็ว เอาผ่านกล้องแล้วครับ
สวนเสรีไทยนะคะ
เข้าเส้นแล้วครับ
รับถ้วยสนับสนุนนะคะจากท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามทรธัญบุรีนะคะ รอสักครู่หนึ่งใช่ไหมคะ
เอากล้องเร็ว action
ขอเชิญตัวแทนด้านบนเวทีได้เลยนะคะ
เอาเส้นแล้วไปไปเป็นแถว ไม่ได้เป็นแถวดีมาก
ปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะ
ค่ะ
นิด
คะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ
เดียวนิดเดียว
ค่ะแล้วก็ผู้สนับสนุนอีกท่านหนึ่งนะคะจากทีม
เดียวนิด
ลูกโป่งรัน
ลูกโป่งรันเนอร์
เดียว
เนอร์ค่ะ
นะคะ
ขอตัวแทนจากทีมลูกโป่งรันเนอร์นะคะ
นิดเดียวนิดเดียวค่อยๆเหยาะไม่ต้องวิ่งเร็ว
ค่ะถ้วยรับถ้วยสนับสนุนด้านบนเวทีนะคะ
ค่ะ
จากทีมลูกโป่งรันเนอร์ของเรานะคะ
ค่ะ ตอนนี้ทีมลูกโป่งก็ทยอยกันมาเพราะว่าเขาก็วิ่งให้เวลาแก่
ตอนนี้ กำลังทยอยกันมานะคะ ค่ะ
บอกเวลาเป็น timer แก่นักวิ่งนะคะทั้ง
ใช่ค่ะ
สองรุ่น
ตอนนี้นะคะ
นักกีฬา
ทีมลูกโป่งรันเนอร์นะคะ ค่ะขอเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
ก็เลย
คุณครับ เอาเส้นแล้ว
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านนะคะที่มอบถ้วยรางวัลสุดอยากให้ท่านอยู่ต่อเลยนะคะสำหรับการมอบ
ค่ะมอบ ถ้วยรางวัล
ค่ะ
รับเหรียญ
ค่ะสำหรับ
5 กิโล
รุ่นระยะทาง 5 กิโลนะคะ
ติดถ้วยไหมพิม
ฝ่ายชายนะคะ
เข้าวิดีโอหน่อย
รุ่นอายุ 40 ถึง 49 ปีนะคะ
พูดนี่เหรียญอะไรวะ ได้นี่มา
ขอแสดงความยินดีกับ
ได้หนม
ท่านแรกนะคะ
คุณพินโยนาคเศรษฐ์ค่ะ
คุณ